ค่ะวันนี้เรามาร่วมงานอุปสมบทนาคเวฟกันนะคะ แล้วก็เมื่อวานนะคะได้พาน้องโปรด Super 10 นะคะ ไปชิมขนมเบื้องค่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าเป็นยังไง
ค่ะ ก็ขนมเบื้องสูตรโบราณนะคะ เป็นขนมเบื้องมีหลายไส้เลยนะคะ ก็มีไส้มะพร้าวนะคะ ซึ่งเป็นไส้หวาน ไส้ฝอยทอง แล้วก็ ไส้กระเทียมพริกไทย นี่ค่ะ นี่วันนี้นะคะ เราก็อุดหนุน เดี๋ยวจะให้น้องโปรดลองชิมนะคะ ชิมไหวปะ ลองชิมไส้หวานบ้างนี่ ไส้หวานฝอยทอง ลองดูเลย นี่บรรยากาศนะคะ ตอนนี้ฝนกำลังตกเลย เป็นไงบ้าง อร่อยไหม เทียบกับไส้เมื่อกี้ชอบอันไหน ชอบอันนี้เด็กๆก็ชอบไส้หวานนะคะ ก็ใครนะคะอยากแวะมาชิมขนมเบื้องไทยนะคะ ก็ตั้งอยู่บริเวณหน้าวัดวังน้ำขาวนะคะ วันเว้นวันแล้วก็อยู่ที่ตลาดสามพรานนะคะ บริเวณ CJ ค่ะ ขายถูกมากเลย 20 บาทนี้กี่ชิ้นนะคะ 10 ชิ้น 6 อ๋อ 6 ชิ้นนะคะ ตกใจคิดว่า 10 ชิ้นขายถูกมากนี่ค่ะ ก็ขอให้ขายดิบขายดีนะคะฝนมาแล้ว รับรองขายดีแน่ เดี๋ยวคนหิวๆออกมา โอเคค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องบ้านสวนคุณครูด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ
ค่ะและสีส้มๆนะคะ ก็เป็นอีกไส้หนึ่งค่ะ ก็คือไส้เค็มนะคะ กระเทียมพริกไทย แม่ค้าใจดีมากๆเลยค่ะ ให้น้องโปรดชิมฟรีเลยนะคะ แต่ที่เห็นก็คือน้องโปรดชอบไส้หวานมากกว่านะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องบ้านสวนคุณครูด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ